โดยทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ ได้มีการออกมาแจ้งเตือนประชาชน ให้ทราบถึงการเตรียมทดลองระบบแจ้งเตือนภัยนะคะ หรือว่า Cell Broadcast ค่ะในวันที่ ยี่สิบ มกราคมพร้อมกันทั่วประเทศค่ะ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะ หรือว่าปภนะคะ เตรียมทดสอบการแจ้งเตือนภัยผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่ ผ่านระบบ Cell Broadcast ในระดับประเทศค่ะ วันที่ ยี่สิบ มกราคม ช่วงเวลา สิบสี่ นาฬิกา โดยรับสัญญาณทดสอบพร้อมกันทั่วประเทศ เจ็ดสิบหก จังหวัด และกรุงเทพมหานคร ทั้งนี้ค่ะ ข้อความและเสียงแจ้งเตือนจะดังที่โทรศัพท์มือถืออัตโนมัติ แปด วินาทีไม่ต้องตกอกตกใจไปนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องของการทดสอบระบบเพียงเท่านั้น สำหรับการทดสอบในครั้งนี้ค่ะ ก็เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในเรื่องของสถานการณ์ฉุกเฉิน หรือกรณีฉุกเฉินต่างๆ เป็นการซักซ้อมทำงานของหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้มีความคล่องตัว และเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ที่สำคัญค่ะ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้คุ้นชินกับระบบการแจ้งเตือนภัย ผ่านระบบ Cell Broadcast มากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาก็มีระบบ Cell Broadcast ที่เราได้ใช้ไปนะคะ ในช่วงทั้งเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมต่างๆนะคะ การเตือนภัยพิบัติเรื่องของน้ำนะคะ แล้วก็มีเหตุการณ์เรื่องของแผ่นดินไหวนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการทดสอบระบบเพื่อให้ระบบ Cell Broadcast ของเรานะคะ สมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในการที่จะเตือนภัยเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ น่ากลัวเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ